สวัสดีครับผมจ่าซอยครับ ก็วันนี้นะครับผมเดี๋ยวผมจะมาสอนวิธีเล่น ลูน่าลาชผ่านโทรศัพท์มือถือนะครับผมง่ายๆนะครับผมเหมือนกับบอมคริปโตที่เล่นในมือถือนะครับผมเดี๋ยววันนี้ผมจะมาสอนเล่นลูน่านะครับผมเนาะสำหรับคนที่ไม่รู้หรือไม่เป็นนะครับผมก็ขั้นแรกนะครับผมมีโทรศัพท์มือถือนะครับผมโอเคครับผมถ้าพร้อมแล้วไปดูกันกดไลค์กดแชร์กด subscribe บ๊ายบาย โอเคนะครับผมขั้นแรกเราต้องมีมือถือนะครับผมเดี๋ยวให้เราไปโหลดแอป Kiwi Browser นะครับผม K I W นี่นะครับผม โหลดมาเลยนะครับผมโหลดเสร็จปุ๊บ แล้วเราก็เปิดนะครับผมเปิดมา บุ๊บเดี๋ยวผมขอเข้าไม่ระบุตัวตนนะครับผมเพื่อที่จะเหมือนแบบว่าผมโหลดมาใหม่นะครับผมค้นหาไปเลย MetaMask พิมพ์ไปเลย Meta Mask เปิดโหมดเว็บไซต์เดสก์ท็อปนะครับเราก็จะเข้า นี่เข้าไปเลย มันก็จะมีให้ กดติดตั้งบน Google Home นะครับผมตรงนี้นะถ้าติดตั้งเสร็จมันก็จะจะขึ้นมาอย่างนี้มันจะมา ขึ้นอยู่ข้างล่างแบบนี้นะครับผมข้างล่างสุดเลยนะครับนี่นะครับ แล้วก็ค้นหาไป Luna Rush แล้วก็พิมพ์ไปเลยเบื้อบ ก็จะมาหน้านี้ กดสามแถบตรงนี้ตรงนี้ กดเข้าไปปุ๊บ จิ้มเข้าไปหนึ่งที Pay now บล็อก มันจะขึ้นโอเคแบบนี้นะครับผมแล้วก็โอเคไปนะครับผม ถ้าคนเข้าใหม่มันจะยังไม่มีอะไรเลยนะเลยนะครับผมแล้วก็กดสามจุดนี้แล้วเราก็เลื่อนมากดเข้า Meta ปุ๊บเราล็อกอิน Meta ก่อนเพื่อที่มันจะได้ง่ายนะครับผม เผื่อบางคนมันไม่เด้งนะครับผมเราก็ใส่รหัสไป พอเราล็อกอินเสร็จปุ๊บเราก็เข้ามา Luna เราเหมือนเดิมก็ refresh หนึ่งครั้ง มันจะลิงก์เข้าไปใน Meta ทันทีนะครับผม ก็โอเคไป ลองโหลดแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งนะครับผม ง่ายๆนะครับผม ขอแค่ให้เราโหลดเราโหลดมันจะมีแบบว่าติดตั้งบน Google Home นะครับเราก็กดติดตั้งเลยนะครับผม เนาะ ถ้ามันขึ้นเราก็เลือกเว็บไซต์เวอร์ชันเดสก์ท็อปมันจะเป็นเหมือนเราทำในคอมนะครับผม อ่าลองโหลดแป๊บหนึ่งนะครับผม Luna มันบอกถ้ามันเป็นแบบนี้ นะผมก็ให้เรา refresh หนึ่งทีก่อน เพื่อที่ มันจะได้ ง่ายๆนะครับจะได้แบบว่าบางทีถ้าเราไม่ refresh มันอาจจะเข้าไปแล้วไม่ได้เราก็ต้อง refresh มันก่อน นะครับผม ก็ช่วงนี้ลูน่าก็เหรียญลงเรื่อยๆนะครับผมสองบาทเองนะครับผมก็ ถ้าราคามันอยู่ตอนเท่านี้มันก็น่าเล่นอยู่สำหรับมือใหม่นะครับ แต่คนที่ยังไม่คืนทุนมันก็ เจ็บหนักอยู่นะครับผมเหมือนบอมบอมบอมนิวยังอยู่สิบบาทนะ ตอนนี้อยู่สองบาทเองครับ เผื่อคนที่งบน้อยอยากเล่นนะครับผมเลยมาบอก นะครับผมและสำหรับคนที่ไม่มีคอมด้วยนะครับผมมาล็อกอินเข้าไป มีเสียงมีเสียงมีเสียง มันจะขึ้นแบบนี้มันจะไม่ดีดนะครับผมเพราะว่าเรามีเปิดเมตาไว้อยู่แล้วก็มายืนยัน ถ้าเราไม่เปิดมันก็จะเด้งมารอบนึงให้เราอินปุ๊บมันก็จะ refresh หน้าใหม่เองมัน นะครับผมแล้วเราก็ต้องเข้าหน้านี้เหมือนเดิม เรียบร้อยนะครับผมนี่ไง เฮ้ยผมแทง ลูน่าแปดแปดถูก ฟ้าแดงแดงเห็นไหมแดงแดงฟ้าแดงแดงมันต้องออกฟ้ารอบนี้ ผมแทงถูกไปห้าเหรียญ นี่นะครับผมมันก็จะเข้ามาแล้วขอปิดเสียงไปไหม ดูหน้าแปดแปดนะครับ ดอกสองสองใช่ไหมฟ้าฟ้าแดงแดงมันต้องฟ้าฟ้าแล้วก็แดงแดงผมจะลงฟ้าไป ฟ้าไป สิบเหรียญไปเลย ลงทีละน้อยนะผมลงมากคือเสียมั่นใจปะวะออกแดงสามถ้ามันออกแดงสามยี่สิบไปเลยดีกว่าบอกผมอุตส่าห์ตั้งใจเก็บมานะครับผมมานี้ยี่สิบเลยนะครับผมนะ ก็ขอให้ถูกสาธุนะครับผมโอเคครับผมก็ประมาณนี้สำหรับสอนเล่นบอไอ้ลูน่านะครับผม ในมือถือนะครับผมถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กันด้วยนะครับผมเดี๋ยวคลิปหน้ามีอะไรผมมาอัปเดต เกี่ยวกับ เกมอิฟให้ฟังอีกนะครับผมผมก็คิดจะทำแบบว่า รายการเกมอิฟวัยรุ่นเกมอิฟนะครับผมนะก็ไว้ค่อยว่ากันนะครับผมมีเวลาว่างเยอะค่อยมาทำครับผมแล้ววันนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีครับผมบ๊ายบาย